สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้นะเจ้า ป้ายุพินก็จะมาเก็บยอดบะขามนะเจ้า ต๋อนนี้ป้ายุพินก็อยู่บนยอดบะขามนะเจ้า สูงสูงนะเจ้าป้อแม่ปี้น้อง เนี่ยเจ้า มาเก็บยอดบะขามไปซ่านะเจ้า ตี้นี่ศูนย์วิจัยแม่เหียะเจ้า เลิกงานแล้วเนาะ นี่มาถ่ายวิวสวยๆ ให้ดูนะเจ้า นี่ปีนยอดบะขามขึ้นมานะเจ้าป้อแม่ปี้น้อง สูงเท่ากับเกือบจะถึงเสาอากาศแล้วนะเจ้าป้อแม่ปี้น้อง นี่เจ้า นี่เจ้า ตี้ศูนย์วิจัยแม่เหียะก็บรรยากาศนะเจ้า ยังมีฝุ่นควันปกมุงอยู่เจ้า ยังก็เหมือนเดิมนะเจ้าป้อแม่ปี้น้อง วันนี้ป้ายุพินก็เก็บยอดมะขามนะเจ้า แล้วอยากจะให้ป้อแม่ปี้น้องดูเนาะว่าขึ้นสูงขนาดไหนเจ้า นี่ขนาดคนแก่ยังขึ้นได้เลยนะเจ้าป้อแม่ปี้น้อง เนี่ยเจ้า หื้อดูบรรยากาศศูนย์วิจัยแม่เหียะเจ้า มหาลัยเจียงใหม่เนาะ วันนี้ป้าพินเลิกงานแล้ว ป้าพินก็จะมาปีนต้นมะขาม เก็บยอดมะขาม แล้วก็ถ่ายทอดหื้อป้อแม่ปี้น้องดูตวยนะเจ้า เนี่ยเจ้า นี่ยอดมะขามอ้วนๆ นะเจ้าป้อแม่ปี้น้องเนี่ย นี่บนยอดเลยนะเจ้าป้อแม่ปี้น้อง นี่ก็มีลูกบะขามเลยนะเจ้า ลูกบะขามก็เยอะแยะเลย แต่ป้ายุพินบ่เอาเจ้า ป้ายุพินจะเอาแต่ยอดมันเนาะ จะเอาไปซ่าสูงนะเจ้าป้อแม่ปี้น้อง บรรยากาศเนาะ ถ้าบ่มีควันอย่างนี้บรรยากาศจะสวยมากอะเจ้า แต่ต๋อนนี้มันมีควันเยอะเนาะ เนี่ยเจ้า ควันก็ยังปกคลุมอยู่เนาะ ก็ยังสลัวๆ เนาะ บรรยากาศบนต้นมะขามนะเจ้าป้อแม่ปี้น้อง เนี่ยเจ้า ยอดมะขามเยอะแยะหมดเลยเจ้า เนี่ยเจ้า ผ่านไปผ่านมาแถวศูนย์วิจัยก็มาเก็บได้นะเจ้า ยอดอ้วนๆ เลยเจ้า เนี่ย ถ้าอั้นคลิปนี้สวัสดีเจ้า ขอตั๋วเก็บยอดบะขามก่อนนะเจ้า ก็เดี๋ยวความคืบหน้าอย่างใด เดี๋ยวป้ายุพินจะขึ้นยอดบะขามปีนหื้อดูแหมกำนะเจ้า <laughs> ป้อแม่ปี้น้อง เนี่ยเจ้า ยอดเยอะมาก ยอดสวยๆ เจ้า อ้วนๆ อวบๆ เลย ออกใหม่ตวยเจ้า หวัดดีเจ้า บาย